สวัสดีครับวันนี้พบกับผมหงแดงสุรินทร์ชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดวันนี้เป็นเรื่องราวของมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สดจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที จัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีประเภทตู้แตก ต่อยกันระดับฉีกทุกความมันสี่คู่ในวันนี้ขอบอกว่าน่าดูน่าติดตามมากๆคู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งเนี่ยยอดกันช้างนครศรีเจอเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยร้อยสี่ คู่สองเพชรสามเพชรมวยไทยยิมอัดเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลดินร้อยห้า คู่สามอเล็กสิงห์มาวินป้องกันแชมป์ร้อยห้าปอนช่องเจ็ดวันนี้ปะทะเยี่ยมยุทธปอมงคลอิน ขณะที่คู่สี่ซ้ายไหลเรือไฟวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน วันนี้เจอกับมวยฟอร์มฮิตฮอตสดจากขั้วจริงๆเด่นสิทธินายกทวีปตะพงร้อยสิบเก้า นี่คือทั้งสี่คู่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนโดยหงแดงสุรินทร์มาในรูปแบบชี้มวยเด็ดชี้มวยเด็ดวันนี้เราไปที่คู่หนึ่งก่อน คู่หนึ่งยอดกันช้างนครศรีเจอเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย นี่ถือว่าเป็นการดวลกันระหว่างนักสู้จากแดนใต้ จากแดนใต้ก็ยอดกันขณะที่เพชรนพเดชเนี่ย จากบุรีรัมย์ยอดกันเนี่ยขุนเข่าพระเครื่องนะทีเด็ดเขาอยู่ที่เข่าเข่าดีเข่าเหนียวแน่นแข้งขวาจัดจ้านขาแลกขาลุยขณะที่เพชรนพเดชเพชรนพเดชเนี่ยเข่าในอาชีพเหมือนกันนอกนี่มีแข้งขวามวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ ยอดกันมองว่าเข่าในของยอดกันเนี่ยดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยได้แบบสนุกส่วนคู่สองคู่สองเนี่ยนักสู้จากฝรั่งเศสเพชรสามนะจากปารีสสโมสรฟุตบอลที่ชอบดิปารีสแซงแช็กแมงขณะที่คู่ต่อสู้เด่นเมืองจันทร์ปอพงคลอิมเนี่ยจอมเก๋าจากเมืองศรีสะเกษโอ้วันนี้ลูกฝรั่งเศสเจอกับลูกอีสานจากเมืองศรีสะเกษ บูดุดันเพชรสามขณะที่เด่นเมืองจันทร์เนี่ยครบเครื่องนะเก๋าเกมแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นมวยคู่นี้สนุกวันนี้มวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่หงแดงชอบไปที่เพชรสามเพชรสามเนี่ยขาแรกขาลุยหัวจิตหัวใจลูกพยายามมีเยอะกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินขณะที่คู่สามคู่สามป้องกันแชมป์ร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดอเล็กสิงห์มาวินลูกฝรั่งเศสจากเมืองปากเซนะจากเมืองหมักเซยไม่ใช่ปากเซจากหมักเซยขณะที่คู่ต่อสู้เยี่ยมยุทธปอมงคลอินโอ้โหจากสตึกบุรีรัมย์นี่เป็นการป้องกันแชมป์ร้อยห้าปอนด์ของอเล็กสิงห์มาวินอเล็กเนี่ยครบเครื่องนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวา ถือว่ากระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยโอ้โหไม่รู้มันเป็นคนไทยหรือคนฝรั่งกระดูกมวยเบอร์มวยมัน เป็นนักชกเป็นลูกคนไทยชัดๆแต่ทะลึ่งชื่อว่าอเล็กแต่จริงๆแล้วเขาคือนักชกฝรั่งเศสนะกระดูกมวยเบอร์มวยขอบอกว่าเป็นนักชกระดับแถวหน้าของเมืองไทยเหมือนกันในพิกัดนี้ขณะที่เยี่ยมยุทธเข่าในดีนะเป็นมวยขวาแข้งขวาในเหนียวแน่นรูปร่างดีมวยคู่นี้ห้าสิบ ห้าสิบหงแดงชอบไปที่อเล็กชอบไปที่ลูกพยายามชอบไปที่หัวจิตหัวใจวันนี้อเล็กจะเบียดเฉือนชนะเยี่ยมยุทธป้องกันแชมป์ร้อยห้าปอนด์ได้เป็นผลสำเร็จส่วนคู่สุดท้ายวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนเจอเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ ถือว่าเป็นมวยฟอร์มฮิตฮอตที่แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้เด่นสี่ฟอร์มล่าสุดไร้พ่ายขณะที่วันชัยน้อย อาสทเหี่ยวบางแสนสี่ฟอร์มล่าสุดไร้พ่ายวันนี้ซ้ายไหลเรือไฟนะเจอเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์โอประเภทขาแรกขาลุยคู่ต่อสู้พลาดหลับหล่นมวยคู่นี้วันนี้ชอบไปที่ซ้ายไหลเรือไฟชอบไปที่แข้งซ้ายแข้งซ้ายจัดจ้านฝีมือหลักเหลี่ยมไอคิวดีวันนี้วันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยหรือวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนจะเบียดเฉือนชนะเด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ได้เป็นผลสำเร็จนี่คือชี้มวยเด็ดมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนโดยหงแดงสุรินทร์ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ